สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆครับผม 7:26ครับ เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วครับผมเมื่อเช้าออกแต่เช้านิดหน่อยครับ พอดีวันนี้วันหยุดเนาะลูก ไปโรงเรียนครับผมก็เลย จัดการตัวเองเร็วหน่อยไม่ต้องรอคิวใครเดี๋ยวเสร็จก่อนก็ออกมาเลย ไม่ต้องรอคิวกันอาบน้ำ ตอนนี้ก็ วิ่งมาถึง ที่ไหนล่ะ หน้าวัดโพประสิทธิ์ครับคือเส้นนี้ก็เส้นลาดบัวหลวงไม้ตาเหมือนกันครับผมแต่นี้ที่เขาทำถนนใหม่เนาะ วันนี้ก็เลยไม่เลี้ยวเข้าไปทางวัดเจดีย์หอยครับ เปลี่ยนเส้นทางวิ่งครับวันนี้พอดี จะเลี้ยวแล้วครับเมื่อกี้มีรถพ่วงอยู่ 2-3 ตัวมันวิ่งตามตูดกันไปถ้าไปก็คงไม่ได้แซงก็คงต้องวิ่งตามยาวเลยครับยัน หน้าวัดเจดีย์หอยนั่นแหละก็เลยเปลี่ยนเส้นทางมาวิ่งเส้นทางนี้ครับผม เกือบถึงไม้ตาครับผมไปถึงคลองพญาบลือ แซงไหมล่ะ ไม่แซงอีก ให้แซงก็ไม่แซง มาถึงไหนละก็น่าจะไปถึง อะไรนะรูระบายน้ำคลองพญาบลือครับผม ติดกับไม้ตาครับผมสะพานที่ข้ามแยกถ้าดูกันครับว่า ยังไงเนาะ ตรงนี้ก็ ทำถนนใหม่ครับหน้าวิ่งครับ แถวนี้หน้าวิ่งก็กำลัง บูมครับผมปี2 ปีที่ผ่านมานี่ตรงนี้ก็ขึ้นเป็น คล้ายๆเป็นตลาดเป็นนั้นแล้วครับผมโรงเซเว่นมีมาแล้ว โอ้โหเผาถ่านกันข้างทางควันขโมงเลย เช้าบรรยากาศเช้าๆครับเมื่อคืนน่าจะฝนตกเนาะแถวนี้ ที่บ้านไม่ตกครับเดี๋ยวดูบรรยากาศข้างหน้าก็ครึ้มๆครับข้างหน้าเราก็จะเป็นประมาณ ปทุมรังสิตครับผมนั่นแหละครับข้างหน้าเรา ประมาณนี้เนาะ ไปอำเภอบางไทร14 กิโลเมตร ถนนดีก็น่าวิ่งครับพอดีแป๊บหนึ่งครับผมดีน่าจะเลยตรงนี้ไปเลยต้นไม้ใหญ่ข้างหน้าไปนิดนึงก็น่าจะ ขรุขระเหมือนเดิมนะครับ เช้าวันเสาร์ก็รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับเส้นนี้ก็วิ่งได้สบายๆ ติด ฝั่งซ้ายมือมันติดเป็นลำรางลำน้ำครับเป็นคลองมันก็ดินก็เลยสไลด์ได้ และอีกอย่างเนาะก็รถบรรทุกวิ่งกันเยอะครับ ถนนมันรับน้ำหนักรถบรรทุกไม่ได้เพราะเส้นนี้มันเป็นเส้นคล้ายเส้นหัวใจหลักเลยครับ วิ่งทางลัดที่จะออกไปสระบุรีไปอยุธยาก็ต้องวิ่งมาฝั่งนี้ครับไม่ต้องอ้อมไปฝั่งบางบัวทองหรือว่าฝั่ง ลาดหลุมแก้วนะวิ่งตัดตรงนี้ก็คือทางตรงเลย ขี่มาตัดหน้ารถ แซงหน่อยแล้วกัน เลี้ยงฮวกไลฟ์ งานลงสี เลี้ยงฮวกไลฟ์อ๋อ ดังทุกคันยกเว้นเครื่องดังทั้งคันยกเว้นเครื่องเสียง เพราะว่าเครื่องเสียงไม่มีวิทยุก็เปิดไม่ติด ช็อตขี้เกียจซ่อมเลยถ้าจะฟังเพลงก็ฟังใน YouTube ดีกว่าเอ้ยฟังในบลูอะไรนะจุ๊บดีกว่า ก็ไปแอปจุ๊บมาฟัง ก็ถือว่าไม่เละเท่าไหร่ครับถนนก็ยังใช้ได้อยู่ถึงเป็นหลุมเป็นบ่อแต่มันก็ ยังเรียบกว่า ของเก่าเยอะ นี่นะครับให้ดูยาวๆครับถนนตั้งแต่ที่เราเริ่มมาเนาะตั้งแต่เลย แยกที่จะเลี้ยวไปวัด เจดีย์หอยครับผม ก็คือตรงวัดเจดีย์หอยน่าจะเป็นครึ่งหนึ่งครับของไม้ตากับลาดบัวหลวง เราก็เริ่มมานี่น่าจะเส้นนี้น่าจะไกลกว่า เส้น เส้นวัด เจดีย์หอยหรือเปล่าไม่รู้ครับผมไม่เคยวัดกิโลครับต้องลองดูเนาะ ครับตอนนี้ก็เข้า น่าจะเป็นบ้านไม้ตาเหมือนกันนะครับดูท่าแล้ว ก็น่าจะเรียกไม้ตาแหละ ก็ถึงแล้วครับทางที่จะเลี้ยวออกไปคือสะพานข้างหน้าครับเลี้ยวขวา ตรงนี้คือคลองประตูระบายน้ำคลองพญาบรรลือครับผม แล้วก็วิ่งเส้นนี้ก็ได้ครับแต่ดูไม่ได้มานานแล้วครับจะดูสภาพถนนว่าเป็นยังไงบ้าง จะยังโอเคหรือเปล่า ก็เราไปลงสะพานไปข้างหน้าก็คือวัดไม้ตาครับ สะพานก็จะสูงๆนิดนึง ทางระบายน้ำ สำนักงานระบายน้ำคลองพระยาบรรลือหรือเปล่า ถ้าจำชื่อไม่ผิด โครงการส่งน้ำบำรุงรักษา บางอะไรบางกะบางดึก แล้วก็เลี้ยวข้ามสะพานมาประมาณลงมาประมาณกิโลหนึ่งก็เลี้ยวขวาครับผม ก็วิ่งไปตามรูปถนนเลยครับ แล้วถนนเส้นนี้ก็ไปโน่นแหละครับออก ลาดหลุมแก้วแล้วครับผมผ่านหน้าโรงงานเนาะผ่านวงเวียนที่เราวิ่งมาเมื่อวานผ่าน วงเวียนที่ตัดกับถนน บ่อเงิน ที่วิ่งไป ทางวัด เจดีย์หอยแหละครับ เส้นนี้แต่ก่อนมีรถเมล์สายรถเมล์วิ่งครับผม รู้สึกจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดเนาะเห็นคร่าวๆแวบๆถ้าผิดหรือข้อมูลไม่ตรงก็ขออภัยด้วยครับน่าจะเป็นลาดหลุมแก้ว บางไทร หรือบางปะหันนี่แหละครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ รถเมล์วิ่งเส้นนี้ยังเคยเห็นอยู่ครับตอนที่เข้ามาทำงานเมื่อประมาณ 10 ปีนิดๆนี่ครับ ปีนิดๆเส้นนี้นะยังเคยเห็นอยู่ครับว่ารถเมล์ยังวิ่งแต่ทุกวันนี้ไม่รู้วิ่งหรือเปล่า เขาน่าจะยกเลิกแล้วครับเพราะว่าส่วนมากนะไม่ค่อยมีผู้โดยสารเนาะ เพราะทุกวันนี้เขามีรถ ส่วนบุคคลกันหมดแล้วส่วนตัวกันหมดแล้ว ก็ถนนก็จะเป็นอยู่ในสภาพอย่างนี้ครับ มีผุพังสะพานแคบๆครับ ถนนปูยางลาดยางก็จะเละๆเทะๆนิดนึงครับรถบรรทุกก็จะเยอะๆหน่อย ยอมรับว่าดีมากเลยครับแถวนี้ยังไม่ได้พัฒนาอะไรเลย สะพานก็ยังแบบว่ารถสวนกันไม่ได้เนาะสวนกับมอเตอร์ไซค์ก็ยังเสียวๆอยู่ครับ ยังแคบมาก ยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ครับ ส่วนมากจะทำไร่ทำนากันเนาะ แถวนี้ยังแบบธรรมชาติยังดิบๆอยู่ครับยังแบบเหมือน ย้อนไปหลายสิบปีก่อนๆเลยครับยังอยู่สภาพแบบเดิมเลย อันนี้ข้างในลึกๆก็จะมีโรงงานอยู่ครับ โรงงานอะไรเอ่ยจำชื่อไม่ได้ ปทุมธานีรับเบอร์ เปลี่ยนที่ว่างให้เป็นป่ากระท่อมหมดเลยแถวนี้ปลูกกระท่อม กันตรึมเลยครับ สี่แยกข้างหน้าถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปโผล่ด้วยแหละครับ เลยวัดหลวง พ่อเจี๊ยะไปนะครับผม วัดอะไรวัด ภูริทัศน์ อะไรนี่แหละครับผมแยกสามโคกครับ ออกมานี่ ผ่านวัดสหราชครับผม มีงานมีอะไรว่าโรงเรียนสหราชและวัดสหราชโรงเรียนนี้ก็เคยมาทำไฟให้ครับอาจารย์ทำอาคารทำอะไรให้อยู่ขวามือโรงเรียนซ้ายมือเป็นวัดครับผม งานอะไรเอ่ยงานบวช เช้าเลย ถนนก็จะเล็กๆครับ สวนยางสองข้างทางก็ป่าข้าวเลยครับนี่ก็ slow life จริงๆเลยชีวิตแถวนี้ มองไม่เห็นแล้วลิบๆเมื่อกี้ก็คือฝั่งขวามือเป็นโดมถ้าเห็นลิบๆสังเกตดู ก็คือวอชินวัตรครับ ก็วิ่งวนวิ่งอ้อมอยู่นี่แหละครับผมถนนเส้นทางมาทำงานเข้าออกได้ 2-3 เส้นทางอยู่ บ้านทรงไทยขวามือเมื่อกี้ก็มาทำให้ครับเรามีโรงเรียนวัดสามแยกสามแยกสี่แยกบางเตยครับ โรงเรียนหนึ่งก็เด็กไม่เยอะครับทุกวันนี้ 50-60 คน ส่วนมากจะเป็น ลูกแรงงานต่างด้าว ที่เขามาเกิดที่นี่แล้วก็มาเรียนที่นี่ครับก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา ตรงนี้เหมือนเดิมครับผม ขึ้นสะพานสูงข้ามไปก็ซ้ายมือก็เหมือนเดิมครับที่เดิมคือไทยโซลิดครับ ครับก็ มาถึงโรงงานแล้วครับ 7:46 นาทีก็ชั่วโมงหนึ่งเหมือนเดิมครับผมขนาด จอดเติมน้ำมันจอดขับมาไม่เร็วเท่าไหร่ก็ชั่วโมงหนึ่งเหมือนเดิมครับเส้นทาง ก็ถือว่าโอเคครับ นี่อย่างวันนี้ วันเสาร์ด้วยเนาะรถไม่ติด เราก็เลยมาได้สะดวกสะดวก พนักงานก็กำลังจะเข้ามาครับเดี๋ยวลงจากรถก่อน เลิกงานแล้วครับ 4:40 เหลือพรุ่งนี้ไม่ได้มาครับตอนแรกนึกว่าเขาจะทำโมกัน สุดท้ายไม่ทำกัน ไม่มีใครเปิดประตูก็เลยไม่ทำก็ไม่ทำทำวันจันทร์ครับผม เหลือไม่เยอะครับเหลือติดโคมไฟอยู่6ชุดแล้วก็ติด เบรกเกอร์ จำสายลง แล้วก็รื้อสายแล้วก็ต่อเข้าเครื่อง นิดเดียวครับครึ่งวันก็น่าจะเสร็จ ว่าจะลงไปเปิดประตูลืมเปิดให้ โอเค โอเคเลยเปิดประตูให้แล้ว เราก็กลับกัน เหมือนฝนจะตกเลยท้องฟ้าครึ้มครึ้มมา ซื้อหวยก็ไม่ถูกครับ ซื้อ15โอ้ซื้อ51ออก16เนาะ กับอะไรอีก ตัว18ซื้อ18โอ้ย นึกว่าไม่ ซื้อ2ใบงวดนี้ซื้อ2ใบทุกงวดซื้องวดละใบครับพอได้ลุ้นกับเขามั่ง ออกทะเบียนรถครับ16หรือว่าหยิบ16มาเมื่อคืน816ไม่ใช่หยิบผิดใบ มันซ้อนกันอยู่ ก็ไม่เป็นไร ผ่านไปด้วยดี ไม่ทำงานเอาก็ไม่ได้ครับตัง พักผ่อนอีก1วันพรุ่งนี้ เหนื่อยมากเลยวันนี้เร่งสุดๆเลยครับ อุปกรณ์ขาดอยู่นิดนึง ขาดสวิตช์2ตัว หลอดไฟ5หลอด แล้วก็ อะไรอีก connector 25 มิลตัวหนึ่ง สายพอดี พอดีไม่พอขาดไปเส้นหนึ่งก็เอาใช้สายเบอร์ใหญ่กว่าใส่เข้าไปครับให้มันจบๆไป ก็ดีไม่ได้ใส่สายเบอร์เล็กก็ไม่มีปัญหาครับ ฝนลงเม็ดแล้วปอกแปกครับปอกแปก เหนื่อยมากเพลียมากเลยวันนี้ ไม่ได้หยุดเลยครับกินข้าวเที่ยงเสร็จก็ลุยต่อเลยไม่ได้พักเลย ตั้งแต่มายันกลับ กับเส้นทางเดิม วันเสาร์รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เป็นเงียบๆครับเสาร์นี้ ในโรงงานก็ เห็นเขาลุ้นหวยกันโครมๆเลย 3:30นั่งลุ้นหวยกันวันนี้ยังไม่เห็นกันทำงานไม่เห็นพากันทำงานเลย นั่งคุยเรื่องหวยกันอยู่ ทุกคนก็หวังพึ่งหวยนะวันที่10วันที่1วันที่16ครับผมก็ แล้วแต่ดวงใครดวงมัน วันนี้คงไม่ทันนัดอีกแล้วครับนัดวันเสาร์แต่ก็ไม่เป็นไรครับกับข้าวยังเหลืออยู่เดี๋ยวมามัน ไปนัดวันจันทร์ดีกว่า ครับเราเดินทางกันยาวๆเลย วันนี้ลืมครับลืมอัปเดตหน้างานให้ดู แต่เปิดไฟใช้ได้แล้วครับ3ล็อก ต่อไว้ให้เขาใช้ได้หมดแล้ว ทั้งปลั๊กทั้งไฟ เหลือแต่ เข้าตู้ให้สมบูรณ์แบบแค่นั้นตอนนี้ก็เอาสายจิ้มๆไว้ก่อน ให้ปิดสวิตช์ปิดใช้ปลั๊กใช้สวิตช์ได้จะได้ลากสายให้ระยงระยาง มาวันจันทร์ก็น่าจะได้รื้อครับโอ้ ท้อเลยรื้อของเก่าออกมีแต่ฝุ่นครับ ฝุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย หนาเป็นโอ้ เกือบเซนครับเกาะขนาดสายไฟ ยังเกาะเคาะออกนี่เต็มพื้นเลย ยิ่งหลังคาด้วย หลังคาทำใหม่ฝุ่นยังไม่มีเท่าไหร่เคาะตัวเดิมลงมา เคาะและตีเนียนไม่ทำความสะอาดให้ <laughs> จะโดนด่าหรือเปล่าไม่รู้ ก็โอเคครับผม ก็ใกล้จะถึงวงเวียนแล้วที่บ้านน่าฝนน่าจะตกครับวันนี้แต่ไม่น่าจะตกหนักเหมือนวันนู้นน่ะ เมฆดำมืดเลยวันนี้น่าจะ ซาลงแล้ว เมื่อเช้าวิ่งมาก็เลยทางแยก ที่จะเลี้ยวมาวัด เจดีย์หอยครับ ตอนเปิดคลิปก็มีร่องรอยฝนตกอยู่ แต่แถวบ้านไม่ตกครับ ก็หลุดออกมาแล้วครับ หน้า ผ่านหน้าโรงเบียร์สิงห์แล้ว วันนี้ถนนโล่งๆครับ รถไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่เส้น340สุพรรณตลิ่งชันนี่ รถเยอะครับ เย็นวันเสาร์ รถเยอะมากแล้วก็วิ่งกันเร็วมากเลย นี่ เลิกงานด้วยครับ โรงงานเลิกด้วยเนาะ5 โมง แต่เส้นนี้เส้น ลาดบัวหลวง สองพี่น้อง ยังโล่งๆอยู่ครับ วิ่งได้สบายๆชิวๆเลย อากาศตอนเย็นๆวันนี้มืดครึ้ม ถึงวัดไผ่ลงบัวแล้วครับแป๊บๆเดียว วันนี้วันเสาร์ วัดองค์ใหญ่ ตำรวจตั้งด่านครับหน้าโรงเรียนบรรหาร บรรหาร 5ตั้ง2 วันแล้วไม่รู้ตั้งจับอะไรแต่ก็ไม่โบกนะ ตั้งโบกรถผ่านเฉยๆ วันนี้มีนัดวันเสาร์ครับตลาดนัดเปิดทุกวันครับตลาดเจริญทรัพย์ ก็วันนี้นะวันเสาร์จะรถเยอะคนเยอะครับของขายก็จะเยอะเป็น กว่าวันทั่วไปครับผมวันอังคารกับวันพฤหัสนี่จะไม่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าส่วนมากวันเสาร์เขาหยุดงานวันอาทิตย์กันเนาะก็กินเลี้ยงฉลองอะไรกันก็ซื้อกับข้าวซื้ออะไรมา ผมไม่รอครับแต่ไม่แวะครับวันนี้เดี๋ยวไว้วันจันทร์ดีกว่ากับข้าวยังเหลือเต็มตู้อยู่เลย เดี๋ยววันจันทร์ให้ว่างก่อนครับ วันนี้ก็พากลับเส้นล่างครับผม เส้นล่างก็คือเส้นที่ติดกับตลาดนัดนี้ครับผม ถ้าเส้นกลางก็คือขับข้ามสะพานไปนิดนึงครับประมาณ100 เมตร ก็เลี้ยวซ้ายเหมือนกันครับ ที่ทางขรุขระ นะครับ เส้นกลาง แต่เส้นบนสุดก็ที่เที่ยวทุกวัน เส้นล่างก็ถนนดีครับทำดีทำตอนน้ำท่วมปีที่แล้วครับ น้ำยังไม่แห้งเท่าไหร่เลย ทำถมถนนขึ้นสูงท่วมเหนือบ้านเลยครับ ผมสูงเป็นเมตรนะครับ ตั้งแต่ แยกมาเลย เดี๋ยวนี้เขาก็ ชาวบ้านทั่วไปก็ใช้ซาเล้งกันเยอะครับผมแทบมีแทบทุกบ้านทุกหลังคาเรือนเลยครับ นี่คือตู้ที่เรามากรอกน้ำประจำครับ คือตู้นี้ กรอกประจำเลย คือน้ำแต่6 ลิตรต่อบาท50 ตังค์ แกลลอนไม่น่าแกลลอน6 ลิตรหรือแกลลอนเท่าไหร่นี่ครับจำไม่ได้แล้ว ถูกกว่าที่อื่นครับ แล้วก็น้ำเป็นน้ำกองใหญ่ด้วย ดีกว่ากองตู้ครับ รู้สึกว่ากินจะ แปลกแปลกกว่าตู้เล็กตู้กองเล็ก รถบรรทุกเลี้ยวเข้าจอดได้ บรรยากาศยามเย็นครับทุ่งนาด้านซ้ายมือ ผมไม่ได้ประมาณสักกิโลหนึ่งมั้งครับทำถนนเนาะทำถนนใหม่สักกิโลหนึ่ง ให้ดูครับความแตกต่างความลาดชัน นี่เลย คือถมขึ้นสูงมาก ครับก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเข้าในซอยในบ้านแล้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตาม ก็อย่าลืมไลค์กด Subscribe ด้วยครับ เจอหมาข้างทาง ไปเถอะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขครับผม สวัสดีครับ